ลืมใส่เงินลงไปในซองอ่ะโดนพระด่าเปิดเปิงแล้วง้างมือจะตบเธอเธอบอกแบบนี้นะ
ว่าไงขอให้ชีวิตวิบัติ พูดอีกสิแค่อะไร
พระเนี่ยผมไม่ไม่ทราบว่าติดยาหรืออะไรพอพอบิณฑบาตเนี่ยคำหยาบคายแล้วคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พระติดยาหรือพระอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเขาบอกว่าพระจะมาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เวลาแล้วก็แบบด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าด่าอากาศด่าฟ้าด่าดินอะไรเงี้ยลุงเขาเลยคิดว่าแบบพระติดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าทำได้ก็ทำไปนานแล้วจิตวิปลาสก็พูดง่ายๆกับชาวบ้านเราก็คนบ้า
กระสอบเดียวกันเลยใช่เลยครับทุกคนเราเจอแล้วเจอกันทุกคนครับเมื่อวานนี้มีคนโทรมาบอกว่าแถวบ้านเขามีพระปลอมที่แบบอยากให้เราไปถ่ายมากๆเลยแบบทนไม่ไหวแล้วอยู่มานานแล้วเห็นมานานนะผมจะลองโทรกลับไปว่าเบาะแสเขาเป็นไงเมื่อคืนแบบยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้คุยนานนะครับโทรกลับไปเดี๋ยว ฮัลโหลครับ
ครับ
พอดีตอนนี้มาประชุมกับทีมงานครับอยากจะฟังว่าเบาะแสเป็นยังไงบ้างครับ
พระเนี่ยผมไม่ไม่ทราบว่าติดยาหรืออะไรพอพอบิณฑบาตเนี่ยไปมาด่า คำหยาบคายแล้วคุยคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พระติดยาหรือพระอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ
คนเขาใส่บาตรเขาก็มีซองให้พระก็จะเอากับข้าวพระคืนให้คนตักบาตร แล้วเขาก็เก็บตังค์ใส่ย่ามนะ
อ๋อพระเอาข้าวคืนแต่ว่าเงินเก็บไว้
มันแปลกกับพระ
แล้วพี่เจอทุกวันไหมครับ
ก็มาทุกวันนะครับ
อยากจะให้ไปถ่ายดูใช่ไหมครับว่าเป็นพระจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อยากไปตามดูว่ามันไปที่วัดไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็คือว่ามีแถวบ้านเขามีพระรูปหนึ่งที่แบบมาบิณฑบาตแล้วก็พูดเอะอะโวยวายอะไรเงี้ยด่าคนนู้นด่าคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพระปลอมนะนี่คือแบบขนาดผู้ใหญ่นะครับที่แบบเห็นยังรู้สึกว่าเอะใจเลยก็เดี๋ยวเราลองตามไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ หมู่บ้านนะครับที่ Fc ได้ทำการบอกเราลักษณะหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านที่แบบคนเยอะมากครับหมู่บ้าน บ้านเยอะ น่าจะมีมิจฉาชีพมาหากินบ้างแหละ
บ้านนี้ มานี่เสร็จแล้วก็จะไปนู่น
อ๋อไปแล้ว
ไปในตลาด
ไปตลาด
โอ้โหหน้าไปพอดีเขาหันหน้าพอดีก็เจอเจอหน้าเลยไอ้ผ้าไอ้
พี่พี่คนนี้เขาเป็น Fc เลยนะครับแจ้งเบาะแสมาว่าเจอทุกวันครับเป็นพระที่แบบไปบิณฑบาตแล้วก็จะไปนั่งรอตรงโดมตรงนั้นครับมีลักษณะอาการก็คือแบบด่าอากาศด่าอะไรเงี้ย แล้วพี่คิดว่าเขาเป็นยังไงครับ
ผมว่าพระติดยา
คือพี่ก็เห็นทุกวันมานานแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากให้คนได้รู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไง
อยากจะดูว่า พระองค์นี้เขาผิดปกติ
พี่รู้สึกว่ามันพระองค์นี้ให้ตามไปดูว่าเป็นยังไง
อ่าตามดูว่าถ้าไปถึงวัดได้ก็ดีนะ
พี่ก็เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธปกตินะแต่แค่แบบรู้สึกว่าพอมีอะไรที่แปลกๆหรือว่ามันไม่บริสุทธิ์ในศาสนาก็เลยอยากจะให้พิสูจน์ใช่ไหมไม่ได้แบบมีการลบหลู่อะไรแต่แค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใคนทำบาปแล้วมาปิดบังการทำดีของเราไม่ใช่
อ๋อ
มันก็มีเยอะอะ
คือใช้ศาสนาทำมาหากิน
โอ้ยนะมันเยอะอะมันก็ธรรมดาก็เรียกก็เรียกอาบัติอะนะ
อืมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะไปตามดูว่าพระ รูปนี้แบบมีข้อเท็จจริงยังไงนะครับ พี่เขาบอกว่าอยากรู้ว่าพระติดยาไหมแค่นั้นอะไม่ได้เป็นการลบหลู่เลยนะแต่ว่าต้องการพิสูจน์ความจริงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ความจริงนะครับแล้วก็ไม่หลงเชื่อโอเคครับเดี๋ยวผมไปตามผมครับผมตอนนี้เราเดินมาตามที่ตลาดตามที่ลุงเขาบอกนะครับเรายังหาพระไม่เจอนะครับรูปนั้นที่เราเจอตอนแรกเขาเดินเดินเร็วมากเดี๋ยวเราเดินดูต่อครับถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราไปดักรอตรงจุดที่เขาจะเดินกลับไปนะครับ นี่ก็คือจุดที่เป็นโดมกีฬานะครับผมเป็นสนามกีฬาที่ลุงเขาบอกว่าพระจะมาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เวลาบิณฑบาตเสร็จแล้วก็แบบด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าด่าอากาศด่าฟ้าด่าดินอะไรครับลุงเขาเลยคิดว่าแบบพระติดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหลังจากที่เราคลาดสายตาจากพระรูปนั้นไปแป๊บเดียวครับตรงตลาดก็คือเราก็ไม่เจอพระรูปนั้นอีกเลยครับแล้วก็มารอตรงโดมนะครับตรงที่ลุงเขาบอกว่าพระรูปนั้นจะมานั่งเรารอมาสามชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นพระเลยครับซึ่งวันนี้ก็คงจะไม่ได้เจอแล้วเพราะว่าเรารอมานานมากครับตั้งแต่เช้าจนตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วผมว่าวันนี้เราคงจะต้องกลับออฟฟิศกันก่อนแล้วก็มาดักดูวันถัดไปครับทีมงานของเราตอนนี้ก็คือแบบ ไปแล้วครับ โอเคผมว่าเดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ก็วันนี้วันที่สองนะครับเราก็ตื่นเช้ากันมาเลย แต่เหมือนกับว่าเราจะมาไม่ทันนะครับเพราะว่าเนี่ยครับลุงคนที่เป็นพยานให้เราเมื่อวานเนี่ยเขาพิมพ์มาบอกว่าเนี่ยพระมาช้ากว่าเดิมนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยว่าพระเดินไปอีกทางนึงนะครับก็คือเปลี่ยนเส้นทางใหม่แล้วไม่รู้รู้ตัวแล้วแต่ว่าลุงเขาบอกว่าซึ่งลุงก็แบบลองไปแกล้งถามนะครับก็คือพระบอกว่าจะไม่กลับมาละ มันไปอีกทางนึง
ประตู
ออกไปทางตลาดแล้วก็ไปเลยนะครับซึ่งเรามาไม่ทันครับวันนี้เนื่องจากฝนตกตอนเช้าด้วยแล้วก็แบบวันนี้พระออกมาเร็วกว่าเดิมนะครับเป็นไปได้ว่าพระอาจจะอยู่แถวนี้นะครับถ้าจะให้งมก็คงอาจจะยากโอเคก็เดี๋ยวเราลองขับรถตามต่อ
แล้วถ้าเขาขึ้นวินก็ถ้าจะวินแถวเนี้ยลองถามวินแกล้งๆถามวินนะ
สองวันละ วินเขาบอกว่าอยู่วัดแห่งนึงแถวนี้แหละเคยเห็นประจำแบบว่าพระออกแนวแบบสติไม่ดีอะไรครับก็คือแบบด่านู่นด่านี่อะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าชาวบ้านก็ไม่ค่อยใส่บาตรเขาแล้วก็ชาวบ้านก็รู้กันหมดว่าสติไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็ต้องตั้งคำถามมาว่าพระสติไม่ดีได้ด้วยเหรอการที่เราเป็นพระนี่เราสติไม่ดีเราเป็นพระได้ด้วยเหรอครับทุกคนต้องถามคำถามถึงทุกคนครับว่าการเป็นคนที่นำศาสนาอะไรเงี้ยเผยแพร่ศาสนาเราสามารถให้คนที่สติไม่ดีมาเป็นพระได้ด้วยเหรอแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอนะว่าสรุปว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะครับแต่เห็นหลายคนก็บอกว่าอยู่วัดอะไรเงี้ย
โทษนะครับพี่พี่เคยเห็นพระที่เขาชอบแบบด่าอากาศไหมพี่ที่เขาแบบเหมือนสติไม่ค่อยดีหน่อย
ด่าอากาศ
ใช่ที่เขาแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยแบบด่าไปเรื่อย
พระใช่ไหม
ใช่ครับใช่เวลาแบบเขาใส่บาตรเสร็จปุ๊บก็ด่าไปเรื่อย
ไม่ ไม่เคยเจอนะลูก เพราะว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรฮะก็
ในนี้ไม่มีลูกนะในนี้
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย อยู่ข้างในนู่นน่ะ
อ๋อ มีด้วยเหรอ
อืมมีมีเข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยว มันจะมีจะมีไปเจอกุฏิตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็มันจะมีซอกเข้าไปตรงนั้นก็คงสติไม่ดีนั่นแหละเพราะเขาจะชอบด่าควยสัตว์อะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นแหละ
เขาเป็นมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
จิตประสาทอะไรจิตอะไรพวกนี้มันต้องมีแน่เลย
อ่า
มันต้องเป็นมาตั้งแต่ก่อนตั้งแต่เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ดูครับตอนนี้คือเรามาที่วัดแห่งหนึ่งครับที่วินมอเตอร์ไซค์ได้บอกมาแล้วก็ให้ก๊อฟได้ไปถามนะครับคนในวัดนี้เขาก็บอกว่าพระรูปนี้อยู่ที่เนี่ยแหละซึ่งเป็นพระจริงๆครับแต่ว่าก็จะมีลักษณะอาการแบบที่พี่ Fc บอกเรามาครับผมก็เลยคิดว่าจะลองไปสัมภาษณ์เพื่อให้ความเป็นธรรมกับพระนะครับว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคนที่แจ้งเบาะแสมาไหมอะไรเงี้ยเราไปดูกันดีกว่าปะเออผมอยากจะมาขอสัมภาษณ์พระท่านอยู่ที่นี่ป่ะครับ
ท่านประสาทไม่ค่อยดีนะมันบ้า
อ๋อ
ห้ามคนประสาทเสียท่านมีบัตรบ้านะ
อ๋อ อ๋อมีบัตร
เออท่านสติไม่ดี
อ๋อ
อาบน้ำเสร็จพอจะพอจะส่งน้ำเสร็จก็ส่งไปด่าไปในห้องน้ำ
อ๋อ
มีตะโกนดัง
นั่นแหละ
มีตะโกนดังลั่น
นั่นแหละ
แต่ถ้าเราเข้าไปคุยก็จะปกติเลย
อืม
คือ
รู้
ถ้าใส่ปัจจัยไม่มีปัญหาถ้าไม่ใส่ก็จะด่าโยมเราบอกให้แจ้งความมันไม่มีหลักฐานเพราะเจ้าหน้าที่เขาทำได้ และอย่างพระเรายังทำได้ ให้ท่านสึกท่านไม่สึก ให้ย้ายวัดท่านไม่ย้ายท่านบอกท่านไม่ได้ผิดอะไรบอกไม่ผิดได้ไงก็ไปด่าโยม
จริงๆเป็นพระจริงใช่ไหมครับ
เอาจริงดิ
เป็นพระอยู่ที่วัดนี้จริงๆ
ก็เขาบวชนานแล้วหลายพรรษาแกจบแล้วทำเองด้วยนะ
อ๋อจบนักธรรมเอกด้วย
แต่ที่นี่ประสาทมันหลอนถ้าใครพูดไม่ถูกใจแกจะไม่คุยแกก็คุยกับเทวดาอย่างเดียวเนี่ยกลางคืนเนี่ยแกจะนั่งกรรมฐานแต่คุยกับเทวดาเรียกไอ้นั่นไอ้นี่พูดแบบหยาบๆก็บอกว่ามีวิธีไหนที่จะแก้ไขได้พระวินัยเขา บ่งบอกไว้เลยพระจิตวิปลาสละเว้น
ตามตามพระวินัยก็คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมปกติก็มีชาวบ้านมาร้องเรียนอยู่แล้ว
ก็มีก็ประธานซอยคนใกล้เคียงนะที่เขาโดนแล้วมีโยมผู้หญิงเขาใส่บาตรเขาก็จะโดนบ่อย
เวลาเจอเจ้าหน้าที่หรือเจอหมอก็คือปกติ
ก็ปกติ
ก็คือเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
ไปพาไปแล้วแต่ท่านไม่อยู่มันพูดยากเพราะโยมเดินไปหลายคนเขาก็มาบอกเราก็เรียกเจ้าหน้าตำบลมาหลวงพ่ออำเภอมาแกก็นั่งคุยดีมาถึงก็กราบว่ามีอะไรมีคนไปฟ้องว่าท่านไปด่าโยมใส่บาตรแกก็แฉ แล้วกับข้าวได้เยอะท่านก็ลงถังขยะงั้นก็เทให้หมาเพราะโยมเขามาฟ้องแล้วก็กลางคืนก็นั่งคุยกับเทวดาบางวันนั่งคุยยันแจ้งก็บอกว่าถ้าเจอองค์นี้ไม่ต้องใส่เราก็หลบเข้าบ้านไปก่อน
แล้วสมมติว่าถ้าเราเจอพระแนวนี้ครับที่อื่น
มีเยอะ
เราควรทำยังไงบ้างครับ
เราก็ต้องเลี่ยงหลบ ไอ้ตอนใหม่ๆก็ดีพอหนักๆก็เริ่มพูดเรื่องทอดผ้าป่าทอดกฐินให้โยมบริจาคให้โยมทำบุญ
พระหากินกันนะครับ
อ่าใช่อาศัยศาสนาหากินทีนี้เราก็ต้องแจ้งท้องที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็แจ้งพระท้องที่ที่เป็นคณะเจ้าเพราะว่าให้ดูพฤติกรรมนี้พระมีหลายประเภท
ทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ได้แต่ทำได้ก็ทำไปนานแล้ว
อ๋อ เขาเรียกว่าพระอะไรนะครับ
จิตวิปลาสก็พูดง่ายๆกับชาวบ้านเราก็คนบ้าไม่เต็ม
อ๋อ ยังเป็นพระอยู่ครับ
อ้าวก็เป็นดิเพราะว่าใบสุทธิมีแล้วท่านก็จบนักธรรมเอกถ้าบ้าจริงแล้วมันจะจบมันเป็นเวลามันมันไม่ได้เป็นตลอดจิตเขาเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีจบปริญญาตรีผู้จัดการบริษัทก็มีปัญหาเขาถึงให้ออกกิจนิมนต์แกก็ออกแต่ออกแล้วไม่ไปสวดมนต์เพราะนั่งสมาธิอย่างเดียวมันก็แสดงอาการมันผิดปกติพวกเขาก็รังเกียจสวดมนต์ได้แต่ไม่สวด
ยังเรียกว่าพระอยู่
ครับ
แล้วอย่างนี้ผมสามารถไปสัมภาษณ์พระ ได้
ก็ลองไปคุยท่านไปคุยดีๆ
ครับผม
พาไปโรงพยาบาลแล้วกลางคืนท่านหิวกลับ
ก็คือสรุปแล้วว่าเป็นพระจริงมีใบสุทธิบัตรเรียนจบปริญญาตรีนักธรรมเอก
จริง บัตร เรียนจบปริญญา เคยเป็นหัวหน้าโรงงานด้วย
จากที่ผมฟังก็คือพระในวัดก็คือแบบเอื้อมระอาเหมือนกันแหละเคยพาเจ้าหน้าที่พาตำรวจพาอะไรมาจับแล้วแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าตอนคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็คุยปกติ
ใช่ ปกติทางธรรมเนี่ยทำอะไรพระแบบนี้ไม่ได้เพราะถือว่าเป็นข้อละเว้นใช่
อืมเพราะว่า ก็คือพระในวัดก็ยังหาทางออกไม่ได้เหมือนกันครับก็คือเห็นใจวัดวัดนี้เหมือนกันครับ
ใครมีแนวทางก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ
อืมถ้าใครแบบอยากติดตามต่อคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ครบสองแสนไลค์ครับก็ผมว่าไหนๆเราก็มาแล้วไปสัมภาษณ์พระท่านเองเลยดีกว่า
ถามภาพตัวจริงเลยดีกว่า
ตัวจริงเลยว่าอาการจะเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้เจ้าอาวาสบอกว่าระวังเท้าของขึ้นทุกครับคือแบบใช่เลยครับทุกคนเราเจอแล้วเจอกระสอบในคลิปที่ชาวบ้านถ่ายมาให้ดูนะ
เออ
คือแบบ
กระสอบ
กระสอบเดียวกันเลย
ถูกถูกใช้งานมาอย่างหนักนะ
ครับครับผม ครับผมขอขอนมัสการได้ไหมครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ พอดีอยากจะสัมภาษณ์เรื่องการบิณฑบาตนะครับ ครับ อ๋อผมคุยกับเจ้าวาดแล้วครับ อ๋อ
อ๋อ
คุยคุยกับเจ้าวาดเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับผม ขอบคุณครับผมครับ
อ่า
ก็คือว่าท่านบอกว่าท่านมีกิจให้ไปคุยกับเจ้าวาดท่านบอกว่ารีบไปไหนไม่รู้แต่ท่านยิ้มนะเมื่อกี้
ท่านยิ้มปกติเหมือนคนปกติ
คุยเหมือนคนปกตินะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ทุกคนได้รู้ความจริงนะครับก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ให้คุณแกกด subscribe ครับใครมีพระอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับผม
อยาก ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แปลก